สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tangthai Nitt นะคะ วันนี้นะคะจะมาลองตัวนี้เลยค่ะ รองพื้นแบบซองนะคะของเจ้านางนะคะ เบอร์ที่เราเลือกคือเบอร์ 3 นะคะ เป็นสำหรับผิวเข้มนะคะ ก็จะมาลองกันว่าสีผิวเข้มอย่างเราจะเข้ากับเบอร์ 3 ของตัวเจ้านางหรือเปล่านะคะ โดยส่วนตัวนะคะ ตัวเราไม่เคยลองผลิตภัณฑ์ของเจ้านางมาก่อนเนาะ เราก็จะมาลองอยากรู้เหมือนกันว่าสีเบอร์ 3 จะเข้ากับสีผิวเราหรือเปล่าเนาะ สีผิวเราก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สภาพผิวหน้าเราก็จะมีรอยแดงจากการกันคิ้ว แล้วก็มีรูขุมขนบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็รอยแดงตรงหน้านะคะ แล้วก็รอยแดงจากสิว รอยสิวมานี้นะคะ รอยแผลจากสิวเนาะ แล้วก็มีรอยดำบ้างนิดหน่อยนะคะ มีแผลเป็นตรงนี้ด้วย แล้วก็มีพวก ขี้แมงวันประมาณนี้นะคะ ก็จะมาลองดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาปาดลองปาดดูที่หน้าก่อนเนาะ เป็นไง สีผิว ก็แอบดูขาวกว่าหน้านิดนึงเนาะ แต่ต้องมาลองเกลี่ยดูทั่วหน้าเนาะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาลองเกลี่ยให้ดูนะคะ เราจะใช้มือเกลี่ยเนาะ ลองครึ่งหน้าก่อนนะคะ นี่คือเกลี่ยไปครึ่งหน้าแล้วนะคะ เราว่าสีคือเข้ากับสีผิวเราอยู่นะ เห็นไหม ดูแบบ พอๆกันเลยอะ เราว่าสีผิวเราใช้ได้นะคะ เบอร์ 3 เดี๋ยวลองเกลี่ยทั่วหน้าให้ดูเนาะ อันนี้คือที่ทาเสร็จแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าหน้ามีความแบบรู้สึกหน้าแมตต์นิดนึง แต่ยังมีความชุ่มชื้นของผิวหน้านะคะ ดูเป็นผิวมากเลยค่ะ แล้วก็สีก็คือเข้ากับหน้าเรามากเลย คือแบบสีคือ ผิวแทนอย่างเราก็คือรอดนะคะ สีคือได้เลย แล้วก็ สีเข้ากับหน้ามาก แล้วก็รอยแดงนะคะ บิวเพิ่มสามารถปกปิดได้รอยแดงนะคะ แล้วก็รอยสิวตรงหน้าผากก็ปกปิดได้เหมือนกันนะคะ รอยแผลตรงนี้อาจจะเป็นแผลดูเป็นสะเก็ดแผลสักนิดนึง อาจจะยังไม่ถึงขั้นปกปิดตรงสะเก็ดแผลเนาะ แล้วก็ รูขุมขนบนหน้าก็ดูเบลอลงนะคะ แล้วก็ผิวคือผิวเป็นผิวมาก ดูแบบเนียนเหมือนไม่ ได้ทารองพื้นประมาณนี้ แบบ หน้ารอยดำก็ พอปกปิดได้นะคะ ก็คือสามารถบิวเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะคะ แบบทาเพิ่มแปะๆลงไปเพิ่มได้อีกนะคะ ก็คือ ไม่ได้ทำให้หน้าดูแบบดูเยอะเกินไปด้วย ดูเป็นผิวมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะ ว่าหลังแต่งหน้าเสร็จแล้วจะออกมาเป็นประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ และนี่ก็คือหน้าที่แต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ผิวก็ประมาณนี้เลยค่ะ มันก็แต่งหน้าเติมกระด้วยเนาะ ลิปเราใช้เป็นของลิปไอซ์เป็นลิปมันเนาะ ทาไป2ชั้นนะคะ แล้วก็กระเราใช้เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้เคยทำคลิปไว้แล้วตรงคลิป รีวิวของที่ซื้อจากชีอินนะคะ เราใช้ตัวนี้แต้มเป็นกะนะ แล้วก็คิ้วเราใช้ของ Baby Bright ตัวนี้นะคะ ซื้อได้จากเซเว่นเนาะ แล้วก็ตัว ส่วนสีตากับสีแก้มนะคะ เราใช้เป็นของ AR ตัวนี้นะคะ ซื้อได้จากเซเว่นเหมือนกันเนาะ แล้วก็มัสคาร่าเราใช้ Maybelline ตัวนี้นะคะ ก็ หน้าที่ได้หลังจากทารองพื้นแต่งเสร็จก็ ถือว่าเป็นงานผิวอยู่นะคะ ก็คือไม่ รู้สึกถึงผิวไม่ได้รู้สึกเหมือนมีอะไรมาโบกที่หน้านะตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าผ่านไปจะเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าหลังจากผ่านไปจะเป็นไง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเกือบจะบ่ายแล้วประมาณเที่ยง 40-50 นะคะพอดีว่าไม่เห็นเวลาใช้มือถือถ่ายเนาะ แต่ว่าประมาณนี้แล้วเนาะ ก็หน้าตอนนี้นะคะ ก็คือมันขึ้นแล้ว มันแบบไม่ได้เมือกขนาดนั้น แต่ว่ามันแบบเงาๆนะคะ ก็รองพื้นบางจุดก็เริ่มหลุดออกไปบ้างแล้วเนี่ย เห็นรอยสิวตรงนี้บ้างแล้วนะคะ ก็มีบางจุดหลุดออกไปแล้ว แล้วก็หน้าก็มันขึ้นนะคะ แล้วก็แต่งมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วค่ะ แล้วก็มีตกเห็นตอนแรกเห็นเป็นตกร่องที่ตานะคะ แล้วก็ใช้นิ้วแทบๆๆมันก็หายไปบ้างหายไปแล้วนะคะ ตรงจมูกไม่มีตกร่องนะคะ แต่ว่าน่าจะหลุด <laughs> ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ แต่งมาได้ 3-4 ชั่วโมงเนาะ หน้าก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาอัปเดตต่อนะคะ กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5:30 นะคะ ก็ผ่านมาประมาณเกือบ 8-9 ชั่วโมงแล้วเนาะ จากที่แต่งมานะคะ ก็หน้าก็มีความมันประมาณนี้นะคะ ตรงจมูกก็คือแทบไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่ามันมาก แล้วก็ ตรงนี้ก็ที่บอกไปเมื่อตอนเที่ยงว่ามีหลุดแล้วจนเห็นสิวนะคะ แล้วก็ตรงก็ยังมีพอติดตรงใบหน้าบ้างนะคะ ตรงรอบปากจากสีลิปก็ไม่มีแล้วหลังจากกินข้าวก็ไม่ได้เติมสีลิปนะคะ แล้วก็บริเวณรอบปากก็มีแบบซับด้วยเช็ดชู่หลังกินข้าว เสร็จนะคะ ก็เลยน่าจะหายไปบ้างแล้วนะคะ หน้าก็มานี้เดี๋ยวเราจะมาลองซับมันดูนะคะว่า จะเป็นไงหลังซับมันเนาะ เราใช้ตัวซับมันแบบลูกกลิ้งตัวนี้เนาะ เดี๋ยวจะทำรีวิวอีกทีนะคะว่า เป็นยังไง เห็นกันไหมว่าซับไปแล้วครึ่งหน้า ก็ประมาณนี้ความมันก็ออกไปประมาณนี้นะคะ ก็ มีความหน้ามันประมาณนี้นะคะ หลังจากใช้มา 8 ชั่วโมง เดี๋ยวเอาออกเต็มหน้าเลยเนาะ นี่คือหลังจากทับมันบนหน้าไปแล้ว ตัวรองพื้นก็ไม่รู้ว่าลูกกิ้งกินหรือ <laughs> รองพื้นไปหรือเปล่า นี่รีวิวอะไร ก็ ความมันตรงหน้าก็ไม่มีแล้ว ก็ ขอสรุปเลยแล้วกันนะคะ ว่ารองพื้นก็ถือว่าติดทน ถ้าคนหน้าไม่มันมากเนาะ ก็น่าจะมีความติดทน อยู่แบบหน้าอยู่เนาะ เพราะว่านี่ก็เป็นหน้ามันนิดนึง มันก็เลยมีหลุดตรงช่วง 4 ชั่วโมงแรกอาจจะช่วงประมาณแบบ จมูกอะไรอย่างเงี้ย รอยแส เพราะว่าบางทีเราจะเอามือไปจับสิวเงี้ย ก็อาจจะหลุดเพราะว่ามือจับอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แล้วก็ แต่ก็รู้สึกสบายเบาหน้า แล้วก็ให้ความรู้สึกผิวมากเลยค่ะ ตัวรองพื้นตัวนี้ ก็ ถือว่าชอบไหม ชอบค่ะ เพราะเราเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้า แล้วถ้าแต่งทีก็อยากได้ความสบาย แล้วก็ไม่ได้เน้นติดทนขนาดนั้นนะคะ ส่วนตัวเราชอบตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันให้งานผิวมากเลย ส่วนเรื่องความติดทนนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวซับมันมันดูดรองพื้นไปด้วยหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยัง พอมีบางจุดที่ยังเหลือตรงหน้าอยู่นะคะ ตรงรูขุมขนเนี้ยก็ยังเบลออยู่นะคะ ก็ ถือว่าก็ โอเคค่ะ ก็ ขอโทษด้วยนะคะที่รีวิว อาจจะไม่รู้เรื่องหรือว่ายังไงก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องของ Tangthai Nitt นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย